ทุกคน วันนี้ฉันได้สั่งเห็ดตาโล้มา แต่ยังไม่เคยกินเลยตั้งแต่เกิด ไม่รู้ว่าเขากินดิบหรือกินสุก แต่จากที่ศึกษามาแล้ว เขาบอกมันเป็นยาดี เป็นยาเย็น ทำให้ปรับสมดุลกับร่างกายหน้าร้อน กินแล้วจะเย็นได้นะจ๊ะ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้ วันนี้ฉันจะเอาไปตำ แต่ฉันจะลวกก่อนนะทุกคน ฉันกลัวเชื้อโรค
วิธีทำนะครับ เอาเห็ดตาโล้ไปลวกก่อนเด้อพี่น้องครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคกันเด้อพี่น้องเด้อ แอนตำบักพริกแห้งให้แหลกเลยนะครับผม แอนบักเขือเครือ แอนบักนาวจ้า แอนน้ำบักขามเปียก แอนน้ำปลาร้าอีสานพาสวบ แอนน้ำเชื่อม แอนผงชูรสนิดนึง แอนโคเล่โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน แอนหว่านผักชีลงไปเพื่อความหอม แอนเอาเห็ดตาโล้ลงมาเลยพี่น้องครับผม หลังจากนั้นโคเล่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 ให้เครื่องปรุงส่วนผสมเข้ากันแล้วนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แอนสแต็ก มาที่นี่สแต็กไปเลย แล้วแล้ว แล้วก็เมนูของหวานเอาน้ำเชื่อมลงไปเลยจ้า ตามไปด้วยกะทิพี่น้องเอ้ย ของหวานแซ่บ 100%
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับผม ตำเห็ดตาโล้นะครับ แล้วก็จะมีตบท้ายด้วยของหวานนะครับผม เห็ดตาโล้นะครับ ไม่ใช่ทับทิมกรอบ คือเรากินครั้งแรกในชีวิต สาบานเลยไม่เคยกินเลยนะครับ แซ่บพี่น้อง บ่ตาย ผู้ใดอยากลอง ผู้ใดมีก็ฝากร้านก็แล้วกัน เดี๋ยวสิพาซิม เทื่อแรกอีหลีเด้ มันจะเป็นลื่น เหมือนแมงกะพรุน แซ่บอยู่ ลื่นๆ ไม่มีรสชาติอะไรเลย คงไม่ตายนะ อธิบายบ่ถืกว่ะ เป็นเมือกๆ ไม่มีรสชาติใดๆทั้งสิ้น ไม่มีกลิ่นด้วย แต่เมื่อกี้ก่อนตอนกินดิบทีนึงมันจะมีกลิ่นนะ ข้างในมันจะเป็นเหมือนแป้ง จินตนาการบ่ออกเลยสัว บอกได้ซ้ำนี่ว่า ก็สามารถกินได้นะ มันก็ก๊อบก๊อบก๊อบ ฉันจะไม่สาธิตเยอะ เพราะว่าฉันก็กลัวเหมือนกันว่าถ้ามันกินเยอะมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า แล้วเราจะมาชิม ขนมเห็ดตาโล่ ทับทิมกรอบเห็ดตาโล่ แต่ ทำมาเป็นของหวานแซ่บกว่า อร่อยกว่าทับทิมกรอบฮามเอ้ย อันนี้ก็อร่อยไปอย่างหนึ่งแต่ว่าผมว่ามันเข้ากันกับของหวานมากกว่า ทำเป็นของหวานอร่อยกว่าเยอะ แซ่บอีพี่น้อง แนะนำเลย ทำเป็นของหวานอร่อยกว่าเยอะ เพราะว่ามะพร้าวกับน้ำตาลมันซึมเข้าไปใน แป้งของมัน แซ่บ เฮ็ดเป็นของหวานแซ่บอีหลีพี่น้อง บางคนอยากรู้ข้างในมันเป็นยังไงใช่ไหม ฉันรู้ว่าพวกเธออยากรู้ เพราะว่าพวกเธอชอบสอดรู้สอดเห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะแกะให้ดู ข้างในมันจะเป็นแป้งอ่ะพวกเธอ ไม่น่าล่ะ มันทำเป็นของหวานอร่อยนะ ไปลองมาหากินดูนะ แต่มันหากินยากนะ แต่ทำเป็นของหวานแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่งเคยกินเทื่อแรก อีกอย่างหนึ่งคือ กัดเข้าไปแล้วมันจะเย็น พ่อไปอ่านดูแล้วพ่อบอกว่ามันเป็นยาเย็น ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่ เพิ่งเคยกินครั้งแรก แถมมีประโยชน์อีกด้วยนะ ซ้ำนี่ล่ะจ้า